สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มาจุดประกายสร้างไอเดียและแรงบันดาลใจใหม่ๆ จากการนำเอาสิ่งของใกล้ตัวนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราพบเจอมามาประยุกต์ใช้ให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้เช่นเคยยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนารีนะคะ เราพบกันตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมยังคงรับชมรายการของเราได้ผ่านทาง สอง แพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคย แพลตฟอร์มแรกคือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งแพลตฟอร์มคือ Facebook ค่ะ ตอนนี้เรายังคงไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักๆนะคะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม คุณผู้ชมขาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยหรือว่าให้กำลังใจเราได้ คอมเมนต์วันนี้จะต้องเยอะแน่นอนเพราะว่าหลายคนอยากรู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะเอามาสาธิตให้คุณผู้ชมคืออะไร ซึ่งแน่นอนเลยนะคะว่า topic ที่หลายคนชอบมากที่สุดเลยก็คือการสาธิตการทำอาหารคุณผู้ชม และอาหารวันนี้ต้องบอกเลยว่าถูกใจคอขนมหวานแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมไทยนะคะ ที่สำคัญคือเจ้านี้เนี่ยเขาทำเป็น homemade ด้วย เหมือนกับว่าคุณจะได้รับขนมที่เหมือนแม่ทำให้ทาน เป็นฝีมือของคุณแม่เลยก็ว่าได้นะคะ และผู้ที่จะมาสาธิตให้เราได้ชมกันในวันนี้ก็คือ คุณแม่วัลยาอ่อนเพชรนะคะ จากร้านหวานหวานสูตรคุณแม่ ซึ่งคุณพี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มากันแบบเต็มสูตรมากเลย คุณผู้ชมดูสิคะนี่เต็มโต๊ะเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กนะคะ แนะนำตัวกับคุณแม่นิดนึง
ค่ะ
คุณแม่วรยากิ๊กถามก่อน จุดเริ่มต้นทำไมอยู่ดีๆถึงมาทำขนมหวาน
อ่า เริ่มทำตั้งแต่ปี สี่สิบ ฟองสบู่แตก
โอ้โห ยาวนานมากแล้ว เราทำมานานแล้ว สี่สิบ
ใช่
ตอนนั้นกิ๊กสองขวบเองนะ
<chuckles>
ทำมาจนถึงปัจจุบันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราเริ่มมาที่การทำขนมหวาน ทำไมเราถึงเลือกเป็นขนมหวานนะคะ
อืม ว่ามันขายง่ายกว่า
หรอ รู้สึกว่ามันขายง่าย
อืม
แล้วคนชอบทาน
ใช่เพราะเพราะเมื่อก่อนนี้แค่ ห้า บาท
อืม
ขายตั้งแต่ ห้า บาท
ขายตั้งแต่ห้าบาทเลยนะคะ
ใช่
จนมาจนถึงปัจจุบันเราได้ทางร้านเนี่ยมีการขายขนมหวาน โดยเฉพาะขนมไทยเนาะมีอะไรบ้างแล้วคะ
อือฮึ ก็มีเด่น ๆ เลยคือขนมต้ม
อันนี้
ใช่
อ่า คุณผู้ชมค่ะ นี่ลองดูนะคะ อุ๊ย
ขนมต้มเป็นมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อลูกใหญ่ด้วย
ทั้งไส้ทั้งมะพร้าวคลุก
อ่า ข้างในก็มีไส้อีกเป็นขนม
ใช่เพราะว่าของเราจะไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะแล้วยังมีอีกไหมคะมี
อันนี้คือขนมชั้น
ขนมชั้นโอ้โหเป็นลายดอกไม้สวยนะคะแล้วถัดไปเป็น
ใช่ ขนมชั้นใบเตย จ้ะ ถัดไปคือเปียกปูนใบ เอ่อ เปียกปูนกะทิสด
เปียกปูนกะทิสดตอนแรกนึกว่าลอดช่องค่ะขอโทษค่ะ
<chuckles>
อ่าเปียกปูนกะทิสดนะคะก็จะใส่มีมีเผือกเนาะแล้วก็
ค่ะ มีเผือก มีแปะก๊วยค่ะ
แปะก๊วยอันนี้คือ
แล้วก็กะทิราด
อ๋ออันนี้คือเอามาให้ลองดูว่า
เอามาดูก่อน
ปกติแล้วที่ร้าน
จะเยอะค่ะ
อ๋อเยอะเลยใช่ไหมคะมีประมาณกี่ชนิดนะคะ
มีเยอะค่ะ อืม เกือบสี่สิบอย่าง
มีเกือบสี่สิบอย่างโอ้เยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้คือยกมาให้เป็นน้ำจิ้มนะคะเรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาสาธิตให้ดูในวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าพิเศษมากถือว่าเป็นขนมหวานที่หลายคนต้องได้ทานแล้วก็หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือ
ใช่ บัวลอยค่ะ
อ่าวันนี้จะมาสาธิต
บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวานเนี่ยสูตรจากร้านหวานหวานสูตรคุณแม่เลยนะคะทีนี้ในการทำบัวลอยไข่หวานเราต้องมีอุปกรณ์และวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือแป้ง
ต้องมีแป้ง
ต้องมีแป้งแล้วคืออยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไร
ค่ะ
แป้งผสมใบเตย
อ่า ค่ะ
ผสมมันม่วง
ค่ะ
เผือก ฟักทอง
อ่ามันก็จะได้สีที่แตกต่างกัน่
ใช
อ่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะอย่างแป้งเนี่ยอันนี้คือเราใช้แป้งอะไรคะแม่
ใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวนะคะเราผสมกับอะไรเขาก็จะให้สีต่างกันอันนี้
ใช่ อัน ใช่เขาจะสีต่างกัน
ผสมใบเตย
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นมันม่วง
อ๋อมันม่วงโอ้คนชอบทานเนาะ
อือฮึ อันนี้คือจะเป็นเผือก
แล้วก็ แป้งผสมเผือกนะคะ
อันนั้นฟักทองค่ะ
ฟักทองค่ะแล้ววิธีวิธีการผสมกันอย่างเงี้ยเราก็
ก็หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองหนึ่งนี่คือพวก
พวกอันนี้
ตัวแอดเข้าไปอย่างใบเตยอย่างตัวสร้างสีต่างๆก็จะเป็นหนึ่งส่วน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผสมกับแป้งข้าวเหนียวสองส่วนนะคะเราก็จะได้แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้คือมันทิ้งไว้นานได้ไหมคะหรือว่า
อ่า อันนี้ทิ้งนานได้แต่เข้าตู้เย็น
อืม
ถ้าเหมือนถ้าทำแบบนี้ เราก็จะทำดอกเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เราก็จะแช่ฟิต
อ๋ออันนี้นะคะคุณผู้ชมเราเตรียมแป้งแล้วถ้าสมมุติเรามีแป้งแล้วไม่พอเราก็ต้องมี
อือฮึ อือฮึ ไข่
ไข่ด้วยไข่นะคะไข่ไก่
และของเราก็จะมีมะพร้าวอ่อน
อ๋อ
คือเป็นมะพร้าวน้ำหอม
โอ้ โอ้โหน่าทานมาก
<chuckles> คือจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อันนี้คือเราเราต้องเตรียมด้วยการเคี่ยวไว้ก่อนปะคะหรือว่า
เอ่อ ก็แค่เอาทุกอย่างรวมกันเขาจะได้ไม่แตกมัน
อ่า
มีกะทิ มีน้ำตาล มีเกลือ
ค่ะกะทิน้ำตาลเกลือ
แล้วเราอยากใส่มะพร้าวเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราเลยอ่าแต่ว่าเราก็เตรียมเอาไว้ก่อนอันนี้คือวัต่ถุดิบให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าถ้าในการจะทำบัวลอยไข่หวานหนึ่งจานหนึ่งถ้วยเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะคะ
อืม ใช อือฮึ ใช่
แป้งไปแล้วนะคะไข่ไปแล้วอ่า
อือฮึ อือฮึ
นี่ตัวกะทิมะพร้าวอ่อนของเราทำแล้วน้ำต้องมีด้วยใช่ไหมคะสำคัญเพราะเราจะต้ม
ใช่ ใช่ค่ะ สำคัญต้องต้ม <chuckles>
อ่าโอเค ซึ่งจริงๆแล้ววัตถุดิบตรงนี้คือถือว่าไม่ยากค่ะเราหาซื้อได้ทั่วไป
ใช่
แล้วเรื่องของปริมาณถ้าหากว่าเราอยากจะทำแบบทานกันในครัวเรือน
อือฮึ
ทานกันไม่กี่คน สี่ห้า คนอย่างเงี้ย
ก็ทำได้
เราก็ทำน้อยลงหน่อยเนาะ
ทำน้อยหน่อยหนึ่ง
เพราะมันมีตามตามสัดส่วนอยู่
อืม ตามสัดส่วนของเขา
อ่ะแต่วันนี้คุณแม่วรยาบอกว่าเพื่อความรวดเร็วเราปั้นมาแล้วเรียบร้อยอ่าค่ะ
ใช่ เราปั้นมาแล้วเรียบร้อย
คือที่เราสร้างสีเนี่ยเพื่อว่าแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะทำเป็นรูปอะไรเนาะจริงๆตัวบัวลอยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะอืม บางทีบางคนเขาก็ไม่ต้องทำดอก ก็ทำแค่เม็ด
อืม
แล้วก็ต้มได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นบ่อยแล้วแบบทำแค่เม็ดเนาะแต่ว่า
ใช่ อืม
ด้วยความที่แหมเรา
มันไม่ได้ราคา <laughs>
ไม่ได้ราคาด้วยหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่คุณแม่วรยาแน่นอนหวานหวานสุดคุณแม่ต้องเด่นกว่านั้นเราเลยทำเป็นดอกไม้เลย
<chuckles> อืม อือฮึ
อ่าเราก็จะได้เห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือตัวอย่างของแป้งที่เราทำเป็นดอกไว้เรียบร้อยแล้ว
ทำแล้ว อือฮึ
ความยากความง่ายมันจะเกาะกันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ถ้ายิ่งอยู่ตู้เย็นเขาจะเกาะกันแน่น ถ้าอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะอยู่ไม่นานเท่าไร เพราะว่าเขาไม่จับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือแสดงว่าเราต้องรีบเอาลง
ใช่
อ่าโอเคค่ะแป้งก็จะไม่ค่อยไม่แข็งด้วยเนาะเราเราเอาลงได้เลยนะ
ไม่แข็งค่ะอือฮึ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่บ้านทำเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะคือแป้งเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าอยากจะปั้นเป็นรูปอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างวันนี้เราปั้นเป็นรูปดอกไม้
ค่ะ
เอาลงได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ
ค่ะ อันนี้น้ำเราเดือดอยู่แล้วเนาะ
อ่าอ๋อเราก็ต้องค่อยๆ
ใช
หยิบที่ละดอกลงไป
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแตก
อ๋อค่ะอุ๊ยอย่างนี้ต้องต้องห้ามหยิบแรงไหมคะแม่
ค่ะ ใช่ เนี่ยเห็นไหม พอนั่นปุ๊บเขาจะแตก
อ๋อใช
เขาจะแยกจากกัน
่ โอ้โฮดอกไม้ของเราลงไปแล้วนะคะอาตัวไข่นี้เราเอามาทำอะไรคะ
ไข่เดี๋ยวเราจะต้มในนี้
อ๋อ
ทำเป็นไข่หวานไง
ทำเป็นไข่หวานก็ต้มไปเลยในในน้ำมะพร้าวกะทิเลยเนาะ
ใช่ ในกะทิ ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะอุ๊ยน่าทานมากเลยนะคะพิธีกรหิวตลอดเลย
<chuckles>
นี่คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านแล้วแต่เลยนะคะถ้าบางท่านบอกอุ๊ยฉันอยากทานแค่ใบเตยอย่างเดียวก็ผสมเอากับใบเตยอา
ก็ทำได้ก็ใบเตยอย่างเดียวได้
แต่ฟักทองเนี่ยไม่เคยทาน
ไม่เคยทานเหรอคะ?
ใช่ค่ะที่เป็นแบบว่าบัวลอยแบบไส้ฟักทองอย่างเงี้ยไม่เคยทานเดี๋ยววันนี้จะอาจจะได้รอได้ลอง
อืม ลองดูค่ะลองดู
ถ้าหากว่านะเสร็จแล้วเราก็จะได้ลองกันนะคะ
ใช่
อย่างตัวถ้าระหว่างที่เรารอต้มอันนี้ต้องรอต้มนานไหมคะคุณแม่
แป๊บเดียวค่ะ
ประมาณกี่นาทีคะ
นี่ประมาณ ห้า นาทีเพราะว่าเนี่ย
อา
เดี๋ยวพอเขาเดือดปุ๊บ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมา
อ๋อสังเกตว่าถ้าเดือดแล้วตัวแป้งเขาจะเด้งขึ้นมา
ใช่ ใช่พอ พอสุกปุ๊บเขาก็จะเด้ง
ค่ะอา อันนี้อย่างที่บอกขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชม เราก็ต้องมีขั้นตอนของการเตรียม
ใช่ไข่
ตัว ไข่นะคะ ให้เป็นไข่หวาน
ใช่
ด้วยการใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่า
ขออีกนิดหนึ่ง
ค่ะ เอากี่ฟองคะ
เดี๋ยวจะได้ได้หลายคนเนาะ
ได้ค่ะ ตอกลงไปเลย อย่างในตัวน้ำกะทิของเราอะค่ะ เราก็คือใส่ทุกอย่างลงไปผสมกับมะพร้าวด้วย
ใส่ทุกอย่างแล้ว ใช่
จุดเด่นของบัวลอยไข่หวานของคุณแม่เนี่ยคืออะไรคะ
อันนี้คือ แป้งจะนิ่มค่ะ
แป้งจะนิ่ม
ใช่
หมายความว่าเราเคี้ยวไปนี่คือจะหนุบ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 เนาะ
ใช่ค่ะเขาจะนุ่มหนุบ
ค่ะ มาแล้ว
เขาจะขึ้นแล้ว
น้องเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว
เนี่ยพอเขาเย็นปุ๊บเขาก็จะแตกตัว
อ่า
ถ้าจะให้ดีเลยก็คือต้องเอาไปแช่ฟรีซไว้ก่อน
ค่ะ หมายความว่าคือถ้าสมมุติว่าเราปั้นเสร็จแล้วเราทิ้งไว้
ปั้นเสร็จแล้ว อือฮึ
เอ้ย เรารู้สึกว่า เอ้ย ยังไม่ได้ทำ
อือฮึ
เอาไปแช่ฟรีซไปก่อนเลย
ใช่
พอฟรีซแล้วก็เอาน้องลงเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
พอน้ำเดือดปุ๊บก็เอาเขาลงไปเลย เขาก็จะไม่แตกออกมาเป็นชิ้น
ค่ะ
ๆ
อ่า อันนี้ความรู้ใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาล้วงความลับทางธุรกิจอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ล้อเล่นค่ะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
<laughs>
ใครที่สนใจอยากจะลองทำดู ลองมาดูค่ะวิธีการง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากที่สำคัญอุปกรณ์ โอ้โห หาซื้อง่าย
อุปกรณ์อะไรบ้านเรา
ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าอย่างร้านหวานๆสูตรคุณแม่เนี่ยก็คือถือกำเนิดมาเปรียบเสมือนคุณแม่ทำให้ทาน เพราะว่าเราก็เกิดมาด้วยครัวตัวเองเลยหรือเปล่าคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อย่างตอนที่ริเริ่มทำแรกๆเนี่ยเรามีการลองผิดลองถูกหรือว่าได้สูตรมาจากไหนยังไงคะ
อืมสูตรไม่ได้ค่ะ ลองทำเอง
อุ้ยเก่งมากเลยนะ อันนี้คือคุณแม่ทำเอง
ชอบไปซื้อ <chuckles> ไปซื้อมา แล้วก็เอามาดู
ซื้อหนังสือซื้อ
อืม
ซื้อซื้อ
ซื้อที่เขาสำเร็จรูป
โอ้โห advance อีก พิธีกรบอกว่า เห็นแม่บอกชอบไปซื้อนึกว่าซื้อหนังสือมาเปิดดูเปล่าจ้า ซื้อสินค้าคนอื่นเขามาด
ซื้อสินค้า
ู
ซื้อมาดู
เราสมมุติเราอยากรู้ว่าบัวลอยไข่หวานทำยังไง
ใช่
เดินไปเลย ไปตลาดไปซื้อ
ไปซื้อมา
แล้วมาชำแหละดูซิว่าอะไรบ้างยังไง
ใช่ ว่ามันมีอะไรมั่ง
โอ้อย่างนี้ก็ต้องไปผูกสัมพันธ์กับแม่ค้าขายขนมหวานไว้เยอะแน่เลยอ่ะ เออนะคะ อย่างตัวไข่เห็นเมื่อกี้แม่คนอยู่ คือว่าเราต้องคนเพื่ออะไรคะ
อ๋อ ไม่ได้เป็นคนอะไร คือกลัวเขาติดหม้อ
อ่าคนให้ไม่ติดแต่ว่าอย่าไปคนให้ไข่แตกนะคะ
ติดก้นหม้ออืม ฮะ <chuckles>
อ่ะ อันนี้น้องเขาเริ่มเดือดแล้วเริ่มพองจึ๊บจึ๊บจึ๊บขึ้นมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวพอเดือดอือฮึ
อ่า เราก็จะได้เห็นสีสันที่สวยงามแล้วก็สดกว่าตอนที่เป็นแป้งเนาะ
ใช่ค่ะ สีเขาจะเข้มขึ้นมาอีกหน่อย
ค่ะ นี่ โห เป็นดอกสวยงามมาก อย่างตัวนี้คือ อย่างที่บอกว่าเราสามารถปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้บางคนเนี่ยคือไม่ได้ทำเป็นลูกกลมๆแล้วมาแปะเป็นดอกไม้แต่ที่คุณแม่ทำแบบนี้เพื่อที่จะหนึ่งทำให้เกิดความน่าสนใจเป็น signature
อือฮึ ใช่ค่ะใช่
สองที่คุณแม่บอกมาตรงๆเลยบอกว่าโอ้โหฉันต้องสร้างมูลค่าเพิ่มสิจ๊ะ
<chuckles>
อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วนะคะอย่าลืมค่ะขนมขนมหวานเป็นสิ่งที่หลายคนชอบทานแต่ใครที่ทำออกมาแล้วสามารถมีความเป็น signature หรือว่าเอกลักษณ์ของคุณก็จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองได้อีก
ใช่ ก็คือจะได้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ใช่นะคะน่าสนใจน่าทานมากเลยเป็นแบบนี้อย่างนี้พอเรารอจนเขาเดือดเดือดแล้วมันก็จะปุดปุดขึ้นมาแล้วก็ลอยอยู่ตรงนี้
อือฮึ ใช่ค่ะ
อ่า
มันต้องใช้ความรู้สึกดูเอา
ค่ะว่าได้หรือยัง
ใช่
คุณแม่ค่ะแล้วคุณแม่มาถามคนทำกับข้าวไม่เป็นบอกอ่ะพิธีกรดูซิเออ
อา สังเกตดูซิอันไหนได้เอ่ย
หนูว่าอันนี้ได้
เพราะว่ามันพองใช่ไหม
มันพองใช่่อ่าสรุปก็คือถูกค่ะคำตอบของคุณถูกต้องอ่าคุณผู้ชมค่ะ
ใช ใช่ ทานเลยไหม?
ทานเลยก็ได้ค่ะไม่ค่อยจะหิวเลยนะคะ
<chuckles>
นี่เราก็คือเราต้องรอนะคะรอจนน้องเขาพองขึ้นมาลอยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาจะพองขึ้นมาอีกนิดนึงพอพองเท่านั้นแหละก็คือได้แล้วเรียบร้อย่
ใช
โอ้ยหนูอยากได้มันม่วง
เอาเลยค่ะ
งอแงอีกนะคะอ่านี่
อย่าง สองอย่างละสอง
โหขออนุญาตนะคะให้กล้องดูนิดนึงนะคะ
เอาเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมโอ้สวยมากเลยนะคะแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ที่บอกว่าพองๆก็คือพองแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะอ่าโหน่าทานมากมันม่วงนะคะเราได้ตัวบัวลอยมาแล้วเดี๋ยวเราจะใส่อ่าไข่หวานนี่มีมะพร้าวอ่อนแล้วมะพร้าวคือให้เป็นชิ้นๆแบบ
ใช่
ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมดูว่าอย่างตัวเนี้ยค่ะถ้วยเนี้ยอันนี้คือเท่ากับหนึ่งที่ที่ลูกค้าสั่งไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วปกติเนี่ยเราเราขายในราคาเท่าไหร่สำหรับหนึ่งถ้วย
หกสิบบาทจ้ะ
ฮะหกสิบเองเหรอ
หกสิบ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือราคานี้คือต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อมากเพราะปัจจุบันนี้ปกติเวลาที่เราเดินไปดูในตลาด
อือฮึ
แค่เป็นบัวลอยปกติก็คือสี่สิบแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้คือเขาใส่ไข่หวานใส่มะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็มีกะทิแล้วก็บัวลอยแน่นๆเลยนะคะคือหนึ่งเม็ดก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเจ็ดลูกในหนึ่งเม็ด
เจ็ด ใช่ค่ะ
อ่านี่นะคะดอกไม้หนึ่งดอกก็คือมีบัวลอยอยู่เจ็ดลูกแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพไงว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะทำเสร็จแล้วก็ต้องชิมค่ะ
อือฮึ ต้องทานค่ะ
อ่าขออนุญาตนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เราทำเพื่อคุณผู้ชมล้วนๆเลยนะคะอันนี้อ่าชิมก่อนเลย อืม อร่อยค่ะ ชิมแค่น้ำกะทิก็รู้เลยว่า คือบางที่อะค่ะ บัวลอยเขาจะแบบหวานเกินแล้วมันเลี่ยน แต่เจ้านี้คืออร่อย นี่นะคะ อืม โอเคมาก อร่อยค่ะ อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อันนี้คือจะบอกว่าสมราคา แล้วก็สมชื่อที่คุณแม่บอกว่าแป้งนิ่ม แป้งนิ่มมาก แล้วคือแทบจะไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวอะไรมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเข้าไปในปากปุ๊บเนี่ยคือนิ่มเหมือนจะละลายเลยอ่ะ แป้งนิ่มมากเลยนะคะ อันนี้คือที่คุณแม่บอกว่าใช้สัดส่วนแป้งข้าวเหนียวสองต่อหนึ่งหนึ่งนี่ก็คือว่าไส้คุณอยากให้เป็นสีอะไร
หนึ่ง
อย่างเช่นอยากให้เป็นสีเขียวก็ใส่ไส้ใบเตยเข้าไปหนึ่งส่วนต่อแป้งข้าวเหนียวสองส่วนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูว่านี้แม่น่าจะมีสูตรของตัวเองด้วยนิดนึง
มีค่ะ <chuckles>
เขามีความลับค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นความลับทางธุรกิจเราจะไม่ไปแตะต้องเขานะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าความพิเศษของเขาเนี่ย มันพิเศษยังไง มันนิ่มมากแค่ไหนนะคะ ให้ลองมาหาทานดูนะคะ เราจะสามารถไปซื้อได้ที่ไหนคะ
อ่า ดูในออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ในออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เราสแกนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือเป็น คิว อาร์ code ของ ไลน์ เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า อย่างถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะซื้อตอนนี้คือเราจะเปิดเป็นออนไลน์แทนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวที่ร้านเนี่ยก็คือปกติถ้าจะไป onsite หรือว่าไปขายที่ไหนก็จะเป็นสไตล์เป็นบูธหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แม่ทิ้งช่องทางให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้อยู่ที่ซีซั่นจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์จันทร์กับศุกร์สองวัน
อืม ค่ะ
ที่ซีซั่นขายไปออก
ซีซั่น
ออกบูธ
ซีซั่นอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า อยู่ตรงถนนวิทยุอะค่ะ
อ๋อ ซีซั่นตรงถนนวิทยุค่ะคุณผู้ชม ถ้าสนใจเขามีออกบูธเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์
ค่ะ
อ่า ไปลองดูได้ หรือถ้าหากว่าจะโทรติดต่อ
เดี๋ยวถ้าจะติดต่อก็ตามนี้เลยค่ะ
โทรติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะลองทาน ถ้าสมมุติว่าเราสั่ง
อือฮึ
แล้วเราแล้วมาส่งได้ใช่ไหมคะคือ
มีไลน์แมนส่งค่ะ
อ่า สั่งในไลน์แมนก็ได้
ตามระยะทางค่ะ
อ่า สั่งใน ไลน์ แมน ก็ได้นะคะ คือทุกอย่างตรงนี้เนี่ยเราทำด้วยหนึ่งแหละ ใจรักสองเป็นธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า ใครที่สนใจนะ ใครอยากจะรู้ว่า อุ้ยรสชาติประมาณนี้เนี่ย ที่พิธีกรบอกว่าแป้งนิ่มมากเนี่ยคือยังไง อยากให้มาลองชิมจริงๆนะ กับร้านหวานหวานสูตรคุณแม่ แต่ว่าอดไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องขออีกนิดนึง เพราะว่าอร่อยมากเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
ทีนี้เนี่ยคุณแม่มีการพัฒนาพยายามที่จะทำสูตรอะไรต่างๆเพิ่มเติมไหมคะ
มีเรื่อยๆอะค่ะ
เป็น เป็นขนมรูปแบบใหม่ๆอะคะ หรือว่า
ตอนนี้ช่วงนี้ก็มีมะยงชิด
อืม
มะยงชิดก็ตามฤดูกาล
ค่ะ
พวกเนี้ยคือ
มะยงชิดตามฤดูกาล
ก็ปีหนึ่งจะได้ทานครั้งเดียว
เอามาทำ
เอามาทำลอยแก้ว
อืมมะยงชิดลอยแก้ว
อือฮึ มะยงชิดจะมาต้นปี
อืม
ปีหนึ่งจะได้แค่ สองเดือน
โอ้ถือว่าถ้าหากว่าพลาดจากสองเดือนนี้ไปแล้วก็อดและจบหมดเลยนะคะ
หมด <chuckles> ใช่
อย่างขนมพวกนี้คือวันหนึ่งแม่ขายได้เยอะไหมคะ
<chuckles> เยอะๆ
ประมาณแบบขายหมดไหม
หมด
หมดอย่างเนี้ยค่ะตัวบัวลอยนี่ถือว่าเป็น signature เลยไหมคะ
อ่า คือตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น signature
ใช่ค่ะ
ชิมได้ไหมคะ
ได้
อ่ะไหนๆเปิดแล้วคุณผู้ชมค่ะร้านของเขาเขาบอกว่าวันนี้มาสาธิตบัวลอยเพราะว่าเป็นเมนูที่ทุกคนชอบทานแล้วทานได้ทานดีแต่ตัว signature จริงๆของร้านค้าหวานหวานสูตรคุณแม่นี่เลยขนมต้มอ่าขนมต้มนะคะขออนุญาตนะคะ
คือขนมต้ม ส้ม
อ่าเป็นสูตรที่แบบว่ามีความพิเศษยังไงคะทำไมถึง
อืม ของเราเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
ใช้ แล้วก็ทั้งไส้ก็คือมาเป็นมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน
อ่ามีทั้งไส้ข้างในแล้วก็มีตัวมะพร้าวคลุกข้างนอกนี่คุณผู้ชมอู้เดี๋ยวก่อนนะคะเราจิ้มลูกนี้
อืมแล้วก็มะพร้าวคลุกข้างนอก แล้วคือเขาแช่เย็นจะไม่แข็ง
อุ้ยมะพร้าวแน่นจริงๆอ่ะมะพร้าวแบบทั้งทั้งลูกเลยอ่ะ
มาทั้งสวน
ใช่ค่ะประหนึ่งว่ามีสวนมะพร้าวอยู่นะคะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะอันนี้อันนี้อร่อยมากขนมต้มอืมคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจนะคะสั่งได้อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมแต่ว่าไส้แน่นมากได้กี่ลูกคะเนี่ย
สิบห้าค่ะ
อืมคุณแม่ทิ้งช่องทางอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ทางออนไลน์
อืม
<chuckles> แม่จำไม่ค่อยได้
อืม
ส่งสแกนได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะใครที่สนใจนะช่องทางออนไลน์ใครที่ถนัดสั่งใน ไลน์
หวานหวานบายมัมค่ะ
สแกน อืมสแกนได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครที่อยากจะเข้าไปดูใน Facebook เขาก็มีนะคะ
ค่ะ
ใน ไลน์ แมน สั่งก็สั่งได้เมนูนี่ตามที่ขึ้นอยู่ในภาพนะคะหลายเมนูมากเลยอ่านะคะและช่องทางติดต่อใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะศูนย์ หก สอง เก้า สอง สาม หก สี่ หนึ่ง เก้านะคะวันนี้ถือว่าอิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ
ค่ะ
สุดยอดคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้เวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องของขนมโดยเฉพาะขนมไทยอร่อยๆหลายคนคงชื่นชอบแล้วเราก็อยากให้ วันนี้เทปของเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เอ้ยอาจจะอยากลองทำขนม หรือว่ายังทำขนมไม่เป็น เราควรจะดูยังทำยังไง วิธีทำก็ไม่ยากด้วย สุดท้ายแล้วอยากให้คุณแม่ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเล็กน้อยค่ะ
ถ้าอยากทานขนมก็ติดต่อได้เลยนะคะ หวานหวานบายมัมค่ะ
อืม โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณแม่ขาขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือการร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็การสาธิตนะคะ การทำขนมบัวลอยไข่หวานนะคะ จากคุณแม่วัลยาอ่อนเพ็ชร จากร้านหวานหวานสูตรคุณแม่หวานหวานบายหม่ำนั่นเองนะคะ อร่อยเหมือนคุณแม่ทำให้ทาน และวันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์กลับบ้านไปไปลองทำดูได้เลยวิธีการไม่ยากแล้วที่สำคัญผลออกมาอร่อยมากด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ